เหรอ ลูกแม่
สิ่งที่เธอมองเห็น
ใช่แล้วใช่ ใช่ใช่ ดวงใจ แม่ เก่งนักก็ตามมาสิวะ รู้จักคุณนาตยาน้อยไปซะแล้ว
เลือกการสู้แล้วไม่มีเกรงกลัว
วันนี้คือวันตายมึง
แม้แต่ใช้อกตามศอก
อย่าปากดีนะมึงไปไป
เข้ามาเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป โอ๊ยปล่อยกูได้อีกแก
กูไม่ปล่อย
โอ๊ย กูบอกให้ปล่อยไอ้
บอกให้ บอกให้มึงนั่งลง
กูไม่นั่งโอ๊ย
บอกให้มึงนั่ง
กูไม่นั่งแก
ไม่นั่งอย่างนั้นเหรอ ลูกแม่
สิ่งที่เธอมองเห็น
ลูกแม่
ซ้อน นอนที่ฝ่ามือของราชบุตร
ลูกแม่ ใช่ แล้วใช่ ใช่ใช่ ดวงใจ แม่ เป็นสายเลือดโดยแท้ แม่ขอโทษ ลูกแม่ มิทา
เขาเรียกว่า ลูกแม่ ดวงใจแม่ แทบอายโกรธ
ลูกแม่ มิทา
ต้องสลด น้ำตาริน เจ้ามิน ทรา
มิทา ฟังแม่นะลูก10 กว่าปีที่ผ่านมา วันนั้น เกิดศึกระหว่างไทยเหนือกับไทยใต้ แม่นาตยาคนนี้ พาพระราชโอรสทั้งสองออกไปรับศึกในครั้งนั้น ไทยเหนือ ต้องแพ้ทัพให้กับไอ้โลกนารายณ์แห่งไทยใต้ แม่เห็นทีว่าจะไม่มีทางรอด จึงใช้ปลายดาบ สลักอักษรไว้ที่กลางใจมือของพระราชโอรสทั้งสอง อักษรพอแปลว่าพี่ ยาของลูกเป็นคนอุ้มไป อักษรนอแปลว่าน้อง แม่เป็นคนอุ้มไว้ในอ้อมอกของแม่นาตยาคนนี้ แต่เพราะไอ้โลกนั้นเลย มันทำให้ลูกของแม่ ต้องพลัดออกจากอกของแม่นาตยา แม่จำได้ลูก แม่เฝ้ารอวันนี้มา10 กว่าปีเต็ม วันที่แม่จะได้พบกับลูกของแม่อีกครั้ง อักษรนอบนกลางใจมือของลูกมินทา มันเป็นเครื่องหมายยืนยัน ว่าเจ้าคือลูกของแม่ มินทา เจ้าเป็นลูกแม่
เฮ้ย รู้ความจริงว่าเป็นแม่ลูกกันแล้ว
แม่จำได้
เอาไงดีล่ะ
เลิกดิ
เลิกได้ไงเจ้าภาพยังไม่จ่ายตังค์
มินทรา อย่าลืมนะลูกนะ
แม่จำได้ว่าคุณของแม่
คนที่มันฆ่าแม่เจ้า มันชื่อนาตยาเรรามินทร
แม่ดีใจเหลือเกินล
จำไว้ใหู้ดีนะลูก
ก ลูกแม่
ถ้าเจ้าเจอมันที่ไหน
บิดา
ให้ฆ่ามันที่นั่น เจอมันที่ไหน
ลูกจ๋า
ให้ฆ่ามันที่นั่นลูก มินทรา
ขอบคุณของแม่ แม่ดีใจเหลือเกิน
ไม่จริง มึงไม่ใช่แม่กู
อย่าพระเจ้าค่ะ
ใช่สิลูก
มึงไม่ใช่แม่กู
ใช่
มึงคือฆาตกรที่ฆ่าแม่กู
เจ้าเป็นลูกแม่แม่จำได้ อักษรน้อย
ทำไมติงว่าเมื่อคู่นี้ มึงได้มอบความอบอุ่น ให้กับกู หัวมึงหลุดจากป่าไม่นานแล้ว
เจ้าเป็นลูกแม่พี่เธอ
มึงรอกูอยู่ที่นี่ ไอ้รามินทรผัวมึง
พี่เธอ
คืออีกหนึ่งฆาตกรที่ฆ่าแม่กู
พี่เธอ
กูจะออกตามหาผัวมึง เอาไว้กูฆ่ามันได้เมื่อไหร่ แล้วกู จะกลับมาหามึง
จะกลับมาหาแม่ จะกลับมาเป็นดวงใจแม่ใช่ไหมลูก
กูจะกลับมาตัดหัวมึงอีกคนหนึ่ง
ไม่ ลูกแม่ พี่เธอ
ไม่ต้องตามนาตยา
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ฉันรู้ว่าเธอเสียใจ ไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟังถ้าตอนนี้ยังไม่อยากตายไม่ต้องตามมา
นาตยาจำได้ อักษรนอ นาตยาเป็นคนสักเองกับมือ มินทาคือสายเลือดนาตยารามิทร ลูกกำลังจะไปฆ่าพ่อที่จะปล่อยให้ลูกไปฆ่าพ่อไม่ได้มินทากลับมาก่อนลูกมินทา
ด้วยความเป็นห่วง